ซอยน้ำตกตัวนี้ ซอยน้ำตกพี่น้อง ช้ำๆเลยฮ้อนๆ น้ำตกน้ำตก บางๆนวลๆ อืม ติดมัน โอ้ฮ้อน ฮ้อนโดนให้หมู โดยเฉพาะน้ำมัน อืม ติดน้ำตกยังน้อย นี่ ตามครับอืมมาพี่น้องบ้านนี้ลาบ ซอยแล้วซอยแล้วก็ลาบส่วนตัว เพราะเอิญว่าน้ำตกพี่น้องลาบน้ำตก
นี่
เอาไก่เกินไก่เกินอู้ตากล้องก็ได้ ใส่ข้าวคั่วก่อนเลย จึ๊ด อ่ะ
หนึ่งช้อนสองช้อน
อ่ะ โอ้ยพี่น้อง่
นี
อันนี้พี่น้อง
บาลาเจ้าประจำ
หอมหอมรวมใส่ลงไปเลย เออ
นี่นะขวดบาลาเจ้าประจำ
หนึ่งหน้าพี่น้อง
ใส่ไม่ขาด
อืมหนึ่งหน้า ใส่สีไหลหน่อยอืมเพราะว่าเพิ่น
เปรี้ยว
มักเปรี้ยวเด้ อ่า เติมปลานิดนึง โอ้ทายเกินไกลเกิน ไกลเกิน
พริก
พริกนิดหน่อย เอาพอกินได้พี่น้อง
บาลา
อย่าลืมปลาแดก ลาบหมูสุดน้ำตกใส่ปลาแดก
ใช่
นี่
ช้อนใหญ่ๆไปแล้วช้อนหนึ่ง
ต่อไป
อะไรแล้วดี
เออพระเยซู
ฮะ
พระเยซูขาดบ่อะไร เอาครบพ้นบาท อืมแค่นี้พี่น้อง น้ำตกหมู หอมขนาด โอ้ย
คนคนคน
เออ
คนเล่คนเล่คนเล่อะ
คนมันเข้ากัน หอมมัน แค่นี้เลย เป็นไงหน้าตา
นี่พ่อกินไหนดิ
ชิม ชิมให้เบิ่ง เยี่ยม
<laughs>
เอาไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
กินได้เลย
ของสองจาจีเรียพร้อมลงเป้มือนี่ ย่างไส้ตันพี่น้องเออกับ น้ำตกอืมน้ำตกหมู มีเจียวผมเจียวขมได้เหมือน นี่ไปนี่ แซ่บแห้งตกหมูพี่น้อง จวดเลยใส่กับผักอู้ผักหลายใบประกอบก็มี
ไม่ประกอบ
ใบประกอบใบประกอบ
ไม่ประกอบ
ได้มาแต่ลายมือละเหี่ยววัด
ไม่ประกอบ
ใส่ตู้ไปก็บ่ฟังพี่น้องบ่ไฟ เอาใส่กับข้าวเหนียวสิบบาท แจ่วขมนี่บัดนี้
อืมอืม
แจ่วขม ว่าใส่กับ
อืมอืม
ใส่ตัน
อืม
อืมอืม
อืม
น้ำตกหมูแซ่บแห้งพี่น้อง กับใบประกอบถือกันแห้ง <coughs> สมไปเลย มามาพี่น้องขอแรงก่อน จัดแห้งไม่นอน อืมอืมอืม
อืม
ใส่ตันอันหน่อย
อันนี้ใส่ อันโคตรใหญ่อะ
บอกบอกเกลือคืน ใส่บอกเกลือคืน เดี๋ยวมันเขา โอ้ยน้ำตกหอมแห้งแซ่บคักเลยเนาะ อืม เอาพักนี่หอดพักกระโดนเลย พักผ่าย อันนี้อยากสู้แกยังมา <laughs> แล้วตัวนี้ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยพี่น้องไฟแห้ง ใส่หน่อย อืม อืม จากบักก็คือ แก่
อืม
อืม
โอ้ ค่ะ
อืมหอมมาก รอ
เก็บมันไปเลย
เมนูหมูหมูพี่น้องเมื่อ
ซาลาเปา
อืมเป็นหมด
จิ๋ว ซาลาเปาอันจิ๋วกับซาลาเปาอันใหญ่ก็มีแต่แม่เลือกอันเล็กมา
ตกกี้ ของเปรมอยากตกกี้กี้ไว้ ต้นตดตด
เมื่อไหร่จะเสร็จหิว
อืมแล้วก็สุก ลำโต๊ะพี่น้อง แซ่บแห้ง
เมื่อไหร่คุกกี้จะเสร็จ
หอมหอมพี่น้อง หอมหอมน่า ข้าวกระโดน
หอย หอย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  เป็นหอย ไม้จิ้มฟัน พ่อนี่มันคือก้อนอะไรเนี่ยพ่อ
อืม
เนี่ยมันคือก้อนอะไร
หอยไข่มัน
โห
นะเขาเรียกไข่หอย
แล้วพ่อกินได้ไหมเนี่ย
เขากินได้อยู่ ยังไม่แข็งมาก กินได้เลย มะเขือเทศพี่น้อง
ชอบหรือไม่ชอบเลย เนี่ยพ่อเอา
อืมเอากินเอง
ลูกเล็กๆ
หอยจูบ
ทำไมมันได้ ชื่อว่าหอยจูบเหรอพ่อ
อืมจูบเอา
ทำไมอันนี้ต้องใช้ไม้จิ้มฟัน
จูบเอาแล้วแซ่บ
ตัวตัวไหนแกะไม่ออกเอาค้อนมาทุบเอา
อืม
ตัวตัวนี้แกะไม่ออก ตัวแตกแป้เลย ตัวนี้นี่มันคืออะไร เอาไม้ ไม่มีอะไรทำแก่หอยจูบนี่แหละ
อิ่มแล้วบ่
ยัง ขี้คร้านกิน
ใส่หน่อยมันพี่น้อง ไฟฮะ ปึ๊ดปึ๊ดเลย ใจเนี่ยอยากสูบแขนมัน อืม ต่อท้ายให้พี่น้อง
เนี่ยมีอีกเยอะเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืมจิ้มมาเดียว
โคตรเยอะ
จิ้มมาพอกินเอง ใช่ว่าสิกินหมูย่าง หืม
ไม่อยากกินอ่ะเปลี่ยนใจละ
หืม
เปลี่ยนใจไม่อยากกิน อันนี้มันคืออะไร
ไส้ตันกินได้ ใจอ่อนมัน ยำพ่อยพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บเลย
แล้วนม
อืมออกไปอืม อืมเอามา
ชะชะ
อืม
ชะ มัน ไส้ตัน
อืม
มันมันคืออะไรไส้ตัน เออไส้เป็นตันเหรอพ่อ
ง่ายนะเครื่องในหมู
อืม
อืม สลอขนาด
อืม รู้ว่าไอ้ที่มันเป็นตันตันน่ะ ไม่จะเข้าเก็บเสร็จอ่ะนั่น คืออะไร พ่ออันนี้มันคืออะไรพ่อ
อืม
นั่นแหละที่เขาปิ้งอยู่
ข้าวกี
ค่ะ เรียกเรียกว่าข้าวเกรียบเฉย
เออผักแกแดพี่น้องเสียแม่ง <coughs> ย่างแล้วก็มาเฮ็ดน้ำตกน้ำตกหมูพี่น้อง สุดยอด อ๋อฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้เนาะครับ มักก็กดไลค์กดแชร์เนี่ยขอบคุญขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เขามาติดตามรับชม
เมื่อไรข้าวเกรียบจะเสร็จ
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง อืมผมกับน้องเปรมอำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่คือเก่าพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีขอบคุณครับบ๊ายบาย